สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ครึ่งปีหลังนะคะ ประจำปี 2564 นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 14 มกราคมค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีธนูนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะ ตรงนี้เป็นดวงความรักนะคะ สถานะของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอให้ดูอย่างมีวิจารณญาณด้วย ค่ะ ตรงนี้อาจารย์อ๋อ มีน้องเฟลลี่นะคะ วันนี้น้องเฟลลี่ไม่ยอมลงนะคะ ติดใจ เมื่อวานก็มานอนบนโต๊ะไพ่นะคะ วันนี้ติดใจก็เลยมาหลับต่อนะตรงนี้นะคะ หลับตอนนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนก็ตื่นมาเล่นอีกนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าชักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปแก้ไขทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ ไพ่หมายเลข2ใบนี้นะคะ เหมือนกับตัวชาวธนูเอง จะเป็นคนที่แบบว่า เหมือนเรามีความสุขอะนะคะ เราอยู่ได้นะคะ ในสถานการณ์ที่อาจจะ ยากลำบากนะคะ หรือในสถานการณ์ที่มันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรนะคะ แต่เป็นอารมณ์แบบว่าช่างมันนะคะ ฉันอยู่ได้ ฉันมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ฉันจะเป็นในแบบที่ฉันเป็น ฉันจะเป็นตัวของฉันเอง อารมณ์แบบนี้นะคะ สำหรับความรักตรงนี้นะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนอารมณ์คุณน่ะนะคะ เหมือนกับ บางทีตัวคุณก็มีอารมณ์แบบว่าไม่อยากง้อนะคะ ไม่อยากง้อ ไม่อยากที่จะสนใจนะคะ หรืออารมณ์แบบเฉยๆนะคะ อารมณ์แบบ หล่อเลิศเชิดหยิ่ง <laughs> สวยเลิศเชิดใส่ อารมณ์แบบนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ คนรักของคุณนะคะ เป็นอัศวินนะคะ ขี่ม้าขาวมาเลยตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆก็ได้นะคะ เขาน่าจะเป็นฝ่ายที่ต้องมางอนง้อคุณนะ แต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ คุณถึงแม้ว่าภายนอกนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า สวยหล่อเลิศเชิดหยิ่งใส่เขานะ แต่ในใจลึกๆอะนะคะ มันก็จะมีความกังวลอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ความกังวลว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไง มันจะเดินหน้าต่อไปได้ไหมนะคะ มันจะพัฒนาไปได้ไหม มันเหมือนกับว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่มันทำให้มันไม่ชัดเจนไม่ลงตัวนะคะ หรือมันไม่สามารถพัฒนาจริงจังได้สักทีหนึ่งอันนี้เป็นพลังงานของไพ่นะคะ เอ๊ะ เฟรนลี่นอนตรงนี้ จะวางไพ่ยังไงดี ขอยืมพุงเฟรนลี่หน่อยนะ เฟรนลี่ โอเค ช่วยกันทำมาหากินนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ให้ดีๆสิเฟรนลี่ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้กันต่อนะคะ มาดูเรื่องราวตรงนี้กันต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวความรักของ ชาวธนูนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณหน่อย คุณเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ เป็นคนที่ขยันรับผิดชอบในเรื่องงานนะคะ ทำงานอย่างมีเป้าหมายนะคะ มีการวางแผน มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ชอบใช้เหตุผลนะคะ อาจจะเติบโตหรือก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในขณะที่อายุยังไม่ได้มากเท่าไหร่เลยก็ได้ หรือบางคนกำลังเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรบางอย่างนะคะ โอ้ยนะคะ ดูเหมือนคุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่า High Priestess นะคะ ความรักของคุณนะคะ มันกลับไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ โอ้ยจริงด้วยนะคะ เหมือนคุณแบบ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอะไรดีมากชีวิตอย่างอื่นดีมากนะคะ แต่ได้ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมันเจอวิบากกรรมทางความรักนะคะ Tower มันเกิดขึ้นนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าชาวธนูบางท่านนะคะ โชคไม่ค่อยดีในเรื่องความรักนะคะ ไปเจอใครที่ปิ๊งปังให้ความสนใจก็ มันกลายเป็นรักซ้อนทุกทีนะคะ กลายเป็นคนที่มีเจ้าของทุกทีนะคะ หรือคนที่มีเจ้าของที่โสดที่ไม่มีเจ้าของเข้ามาแต่คุณไม่ชอบเขาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเจอวิบากกรรมในความรักที่มันเข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าจะยังไง โอ้โห ไพ่ 5 ดาบขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเจ็บปวดกับความรักนะคะ มีปัญหา มีอุปสรรคในเรื่องความรักมาหลายครั้งแล้วนะคะ ตรงนี้ หรือว่าความรักระหว่างคุณกับคนรักตรงนี้นะคะ ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย อาจจะมีปัญหาเหมือนกับจบนะคะ พยายามจบ พยายามที่จะไม่ไปต่อกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไงต่อนะคะ เฟรนลี่อย่าขยับตัวสิ 3ดาบนะคะ ยังเป็นปัญหาคาใจอยู่นะคะ เหมือนกับจะเลิกหลายครั้งแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยเหมือนกับ ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ 3ดาบยังปักอกอยู่นะคะ เหมือนไป กลับตัวก็ไม่ได้นะคะ จะไปต่อก็ไม่ได้ จะถอนตัวออกมาก็ไม่ได้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขา3ถ้วยนะคะ มันก็ยังเป็นความรักที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นกัลยาณมิตรที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ มันจะไม่ชัดเจน มันจะบอกใครไม่ได้ก็ตามนะคะ เหมือนเขาก็แอบช่วยคุณ หรือคุณก็แอบช่วยเหลือเขาอยู่นะคะ ยังมีความสงสารเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหายังไง อุปสรรคมันเยอะนะคะ บางคนเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของคุณไม่ชอบเขา ครอบครัวของเขาไม่ชอบคุณนะ หรือว่าเป็นปัญหาของ เขามีคนอื่น แล้วก็ มันเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ ไม่สามารถที่จะ บ่งบอกในฐานะอะไรได้เลยนะ การที่คุณคบกันตรงนี้นะคะ Empress นะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่แบบมีชีวิตครอบครัวอะไรที่ Empress Emperor นะคะ ที่ก็ดูดีอะนะคะ ดูเหมือนกับมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ มีพร้อมทุกอย่างเช่นกันนะคะ แต่ตัวเขาอาจจะประสบปัญหาเรื่องของความรักความเข้าใจนะ ตรงนี้นะคะ แล้วพอมาเจอกันกับคุณเนี่ย เหมือนคุณเป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่ช่วยให้คำปรึกษาเขาได้ดีมากๆนะ ตรงนี้มันก็เลยจากความใกล้ชิดเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขา เดี๋ยวขอดูเรื่องราวต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หนึ่งดาบนะคะ จะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ตัวคุณนะคะ เดี๋ยวสิว่าคุณจะตัดสินใจ ว่าอย่างไร เทรนนะคะ 10ดาบ อุ้ย คุณเหมือนกับว่า คุณจะเข้มแข็ง คุณจะตัดใจจากเขานะคะ คุณจะเดินออกมาจากความรักครั้งนี้นะคะ 10ดาบ จะจบไปนะคะ คุณอยากไปต่อกับชีวิตของคุณนะคะ ความเป็นอัศวินดาบนะคะ เหมือนกับความรักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณแบบ แฮปปี้กับชีวิตตรงนี้เท่าไหร่นะคะ คุณอยากไปต่อกับชีวิตของคุณนะคะ คุณไม่อยาก อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันระบุสถานะอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย มันไม่น่าพึงพอใจนะคะ 4ถ้วยอ่ะ คุณไม่แฮปปี้มานานแล้วนะ ตรงนี้นะคะ ด้วยความเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้าของคุณ คุณมีคนที่มีศักดิ์ศรีอะนะคะ มีความหยิ่งในตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่อยากที่จะแบบ ไปอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ทำให้คุณต้อง ด้อยคุณค่าต้องลดคุณค่าลดศักดิ์ศรีในตัวเองลงไปนะคะ เหมือนคุณจะตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมาจากความรัก ที่เป็นมือที่3ตรงนี้นะคะ 2ถ้วย เอ้า เขามาง้ออีก <laughs> 7เหรียญนะคะ 4ไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าเขามาง้อคุณนะตรงนี้นะคะ เขามาง้อคุณนะคะ คุณยังมีความรักความผูกพันกับเขาอยู่นะคะ 4ไม้เท้าอะนะคะ เหมือนเดินออกมาแล้วก็ กลับไปเริ่มต้นกันใหม่อีกนะคะ กลับไปเข้าอกเข้าใจกันใหม่ หรือเขาให้สัญญาอะไรกับคุณไว้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่า เขาทำอะไรกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ที่ทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ต่อนะ ขอดูฝั่งเขานะคะ เขา take action อะไรบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนรักของคุณนะคะ Empress Emperor คนนี้นะคะ Chariot นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับจริงจังนะ ตรงนี้นะคะ จริงจังแล้วก็เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น เป็นฝ่ายที่เหมือนไม่ยอม ไม่อยากที่จะเสียคุณไป The Sun นะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มาแบบดีงามมากๆนะ พลังของ The Sun นะคะ หนึ่งถ้วยเขารักคุณมากๆนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับเขาอาจจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะแบบแต่งงานแล้วอะนะคะ ตรงนี้ Emperor ตัวเขาขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่าคุณสองคนเป็นรักครั้งเก่ากันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ Emperor แล้วก็หนึ่งถ้วย รักแรกพบหรือว่ารักครั้งแรกนะคะ โอ้ยแต่เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ Justice ขึ้นมานะคะ Justice ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไงดีนะคะ เขาก็รักคุณมากๆนะตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่อยากปล่อยมือจากคุณ ไม่อยากเสียคุณไปนะคะ ชาวธนู เขาจะทำยังไงดี เด็กถือเหรียญนะคะ 8ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ สองดาบนะคะ เขากำลังพยายามนะคะ พยายามหาทางเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กถือเหรียญแปดไม้เท้านะคะ พยายามหาทางเลือกหาทางออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนกับว่า มันมีสองฝั่งสองฝ่ายนะคะ เหมือนเขาต้องเลือกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาต้องเลือกแล้ว ดูซิว่าสองดาบนะคะ เขาจะเลือกอะไร ราชาถ้วยนะคะ เหมือนเขานะคะ อยากจะเลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ความเป็นราชาถ้วยนะคะ คนรักของเขานะคะ ราชินีเหรียญนะ เหมือนเขาอาจจะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าตรงนี้นะคะ จะทำอะไรกับคนรักของเขานะคะ ขอเปิดไพ่ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง เดท เหมือนที่เขาตัดสินใจเขาต้องเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ คือเขาจะเลือกที่จบความสัมพันธ์นะคะ กับคนรักเก่าของเขานะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นเดทนะคะ ขอดูต่อนะคะ ว่าจะยังไง ห้าไม้เท้านะคะ ตัวเขากับคนรักของเขาเนี่ย อาจจะมีความขัดแย้งกันนะคะ ห้าไม้เท้ามีความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกัน ความสัมพันธ์มันติดขัด มันมีปัญหาอะไรกันมานานแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มันสมควรที่จะจบลงได้แล้วนะคะ เมจิกเชียนนะคะ เหมือนเขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้เขาได้จบกับความสัมพันธ์ระหว่างที่มีปัญหานะคะ ระหว่างเขากับคนรักของเขา เพื่อที่ได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เพราะนั้นตรงนี้ เมื่อคุณตัดสินใจที่เดินออกไปจากเขานะคะ เขาก็เลยแบบต้องรีบต้องกระตือรือร้นที่จะลงมือทำแล้ว เพราะไม่อยากเห็นคุณเดินไปจากเขาอะนะคะ หรือคุณอาจจะเคยเดินไปจากเขามาแล้วนะคะ เขาไม่อยากเจอภาพอย่างนั้นอีก อ้าว จริงด้วยนะคะ Tower มันเกิดขึ้นนะคะ เขาไม่อยากเจอภาพอย่างนั้นอีกนะคะ เขาต้องจบกับปัญหาตรงนี้ให้ได้ ให้เร็วที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ 7 ดาบนะคะ The Fool นะคะ เหมือนเขาต้องพยายามทำทุกอย่างเลยตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ เป็นโสดนะ อาจจะขอความช่วยเหลือจากใครอะไรยังไงนะคะ หลายๆอย่าง แล้วก็ในที่สุดนะคะ เขาก็ได้เป็นอิสระนะคะ ความเป็น The Fool นะคะ เป็นโสดแล้ว เป็นอิสระแล้วนะคะ เขาจะทำยังไงต่อคะ เป็นโสดแล้ว 3 ดาบนะคะ 8 ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ อุ๊ย <laughs> นี่เป็นไพ่ ชุด สัตว์นะคะ น่ารักมากๆนะคะ มีสัตว์ด้วย แล้วก็มีถ้วยกาแฟ มีอะไรด้วย 1เหรียญนะคะ เหมือนกับว่าปัญหาต่างๆที่มันเรื้อรังระหว่างเขากับคนรักของเขานะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่มัน มีกันมายาวนานระหว่างคุณน่ะ ทั้ง3คนนะคะ 3ดาบปักใจปักอกตรงนี้นะคะ มันจะจบปัญหา ความเป็น3คนลงนะคะ เนี่ยเขาจะเดินออกมาจากความรักตรงนั้นนะคะ เขาเดินออกมาเพราะเขารู้แล้วว่ามันต้องเลือกนะคะ เขาไม่สามารถที่จะ อยู่ในสถานะแบบนั้น สภาวะการแบบนั้น เพราะว่าเขาก็อยากนะคะ ที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ 1เหรียญนะ อยากมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ อยากมาแล้วบอกคุณว่า ตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วนะคะ เขาจะได้มาอยู่ด้วยกันกับคุณแล้วนะคะ มาทำธุรกิจมาทำอะไรที่เป็นการสร้างโลกสร้างครอบครัวระหว่างคุณกับเขา 6เหรียญนะคะ เหมือนเขาจะได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ ราชินีดาบ เหมือนในที่สุดเขาก็ได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ 10เหรียญนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขาก็รู้ดีว่าคุณเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่รักษาคำพูดนะ ชาวธนูนะคะ ราศีธนูเป็นคนที่รักษาคำพูดมากๆนะคะ เพราะว่ามีดาวพฤหัสเนี่ย กุมนะคะ กุมดวงชะตาของคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ เขามั่นใจอะนะคะว่าถ้าคุณรับปากว่าคุณจะรอเขานะคะ คุณจะไม่ไปไหนนะคะ เขาจะพยายาม แก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะ เนี่ยเขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนอย่างที่เขาสัญญากับคุณเลยนะคะ 2ถ้วย 7เหรียญ แล้วก็4ไม้เท้ากลับมามั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ 10เหรียญกับ4ไม้เท้าตรงนี้ นะคะ พลังงานขึ้นมาดีจังเลยนะคะ ฝั่งคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูซิฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง Hierophant นะคะ Temperance นะคะ 4เหรียญ โอ้โห คุณรอเขาอะนะคะ คุณเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะคะ คุณเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ Temperance นะคะ คุณรอปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณยังมีเขาอยู่เต็มสีห้องหัวใจนะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ คุณรอคอยเขาที่จะได้กลับมาทำตามสัญญานะคะ ที่ให้ไว้กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ชาวธนู คุณมีความรู้สึกอะไรกับเขาอีกบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ราชาดาบ เมื่อกี้คุณเป็นราชินีดาบนะคะ ตรงนี้เขาเป็นราชาดาบสำหรับคุณนะคะ รอเขาจบความสัมพันธ์นะ ตรงนี้นะคะ ที่เขาสัญญากับคุณ10ดาบนะคะ ราชาดาบ นะคะ อาจจะต้องเจอความขัดแย้งนะ ตรงนี้บางทีเราอาจจะต้องได้รับผลกระทบได้ feedback อะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้า อ้าย เฟลลี่ เหมือนกับตรงนี้นะคะ คุณรอให้เขาจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่อาจจะมีความกังวลนะว่าเราอาจจะได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างนะคะ กับ เรื่องราวตรงนี้เหมือนกันนะคะ ความเป็นราชินีไม้เท้านะคะ แต่คุณก็พยายามอดทนรอคอยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพื่อที่จะรอคอยเขานะ รอคอยกันกลับมาสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ สี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ คุณเชื่อมั่นในสัญญาตรงนี้นะคะ สำหรับชาวธนูนะ มันอาจจะนานสำหรับหลายๆคนนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลนะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เพราะนั้นใครที่เป็นคู่กันน่ะนะคะ เป็นคู่กันที่แท้จริงนะ อาจารย์ว่าในที่สุดปัญหามันจะสามารถแก้ไขได้จบลงได้ด้วยดีนะคะ การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ เขากับคุณจะได้มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้าตรงนี้ แล้วก็ เมื่อกี้ ความเป็นสี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ ได้ มาลงเอยซึ่งกันและกันนะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ของปี 2564 นะคะ โอเคเลยนะคะ อ๋อ เฟรนดี้ทำหน้าที่ดีมากเลยนะคะ โอเค ตรงนี้ไม่ใช้แล้ว เฟรนดี้เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตรงนี้ คนรักของคุณนะคะ เป็นคนที่เกิดวันไหน ราศีอะไร หรือธาตุอะไรนะคะ คนรักของชาวมังกรนะคะ ธาตุลม เอ้ย ไม่ใช่ธาตุธนู <laughs> ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ อควาริอุส นะคะ ธาตุลมมาอีกแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ คนที่เกิดธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันค่ะ แคนเซอร์นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ อันนี้ซ้ำธาตุดิน คนที่เกิดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลีโอธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเหมือนชาวธนูนะคะ เจมีไนน์นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่ามิถุนนะคะ ธาตุลมเหมือนกันนะคะ ธาตุลมมาครบเลย คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีน แล้วก็พิจิกนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกวันเกิดทุกลัคนาทุกราศีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของชาวธนูนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าอย่างไรนะคะ มาดูไพ่ Oracle กันดีกว่า Negativity นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะ คุณก็จิตตกเหมือนกันนะตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวพลังลบๆนะคะ คำติฉินนินทาเรื่องราวอะไรที่ไม่ดี หรือว่าเป็นความรู้สึกที่ต่อสู้กับคุณธรรมในใจของคุณตรงนี้ที่มันเข้ามานะคะ แต่เหมือนกับท้ายที่สุดนะคะ คุณก็เหมือนกับเข้าใจอะนะคะ ว่ายังไงอะตัวเขากับคนรักของเขาก็มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเลิกกันไม่ว่าจะมีคุณหรือไม่มีคุณก็ตามนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับ มันก็ต้องทำใจ มันก็ต้องแบบว่าฝ่าฟันกับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในตัวของเรานะคะ Intention นะคะ คุณมีความตั้งใจที่ดีนะคะ คุณมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็จริงๆช่วยเหลือกันน่ะ มีความบริสุทธิ์ใจนะ แต่ว่ามันก่อให้เกิดความผูกพัน มันก่อให้เกิดความรักที่มันลึกซึ้งอะนะคะ มันมีความเข้ากันได้มากมายนะ ระหว่างคุณกับเขาในที่สุดมันก็เลยกลายเป็นความรักที่มัน ไม่สามารถที่จะตัดใจจากกันได้นะคะ อ๋อ Replenish นะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับมันเป็นคู่กันนะ ตรงนี้นะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหลายภพหลายชาติเลยก็ได้ Replenish นะคะ เหมือนคุณอาจจะเคยฝันถึงเขานะคะ แต่ตอนนั้นคุณไม่รู้ว่าเป็นเขาก็ได้นะคะ แล้วพอคุณมาเจอเขามันมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า เอ้ย มันเหมือนความรู้สึกอะไรที่มันเบลอเบลอ มันเป็นความรู้สึกอะไรที่แบบว่า มันเหมือนคุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาด นะคะ คิดถึงเขามากมายนะคะ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ จริงๆชาวธนูอาจารย์ว่าคุณเก่งมากๆนะ ในเรื่องของการทำงานนะ การทำธุรกิจหรืออะไร แต่พอเจอเรื่องความรักเนี่ย คุณอึ้งนะคะ คุณอึ้งขนาดคุณต้องมาดูไพ่อะ <laughs> อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ นะ อาจจะเป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ หลายภพหลายชาติแล้วนะคะ ได้กลับมาคู่กันอีกในชาตินี้นะคะ ชาวธนู เดี๋ยวอาจารย์ดูพลังงานความรักดีกว่านะคะ พุงแมวนะคะตรงนี้ น้องใกล้จะ4เดือนแล้วนะคะ วันที่17ก็ครบ4เดือนแล้วนะคะ เฟลลี่ สนมากๆ Victim Consciousness นะคะ หรือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตกเป็นทาสของจิตใต้สำนึกอะไรก็ได้นะคะ อาจารย์ว่าไม่ใช่แค่จิตสำนึกนะตรงนี้นะคะ มันทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย ทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณเสียพลังไปเยอะเลยนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะกระเทือนในเรื่องของสมาธิในการทำงานหรืออะไรด้วยก็ได้นะคะ นั้นอย่าคิดลบนะ ตรงนี้นะคะ คิดบวกไว้ก่อนนะคะ สักวันนะคะ มันก็ต้องแบบมีโอกาสอะไรดีๆที่เข้ามาในความรักของคุณ แล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้นะคะ พลังงานมาดีมากๆ ดูสิ love นะคะ ความรักนะคะ มันเป็นความรักอะนะคะ เป็นรักแท้นะคะ ที่จะได้กลับมาคู่กันอีก เมลี่ แม่ตั้งไพ่อยู่ อ่าน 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 ดูกันต่อนะคะ Pay attention to sign นะคะ นอกจากจะเป็นรักแท้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นปาฏิหาริย์ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เป็นปาฏิหาริย์เรื่องราวความรักของคุณนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันไม่มีความหวังเหลือแล้วนะคะ คุณจะต้องตัดใจ คุณจะต้องเดินออกไปแล้วนะคะ เหมือนกับ คุณกับเขาพยายามแก้ปัญหายังไงนะคะ มันก็แก้ไม่ได้ แต่ในที่สุดนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ส่งนะคะ ส่งปาฏิหาริย์ดีๆ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้มาครองรักกันในที่สุดนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ มันหมดเวรหมดกรรมกับความรักครั้งเก่าของเขานะคะ แล้วก็ได้มา เขาเรียกว่าอยู่กันนะคะ มีการเสวยบุญบารมีที่คุณทำมาร่วมกันกับเขานะคะ คุณก็ได้กลับมา ใช้นะคะ เป็นคู่บุญบารมีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชาตินี้ เดี๋ยวนะ อาจารย์จะต้องเปิดไพ่อีกกองหนึ่งนะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่ากองไหนอะ เอากองนี้ก็ได้นะคะ ชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานความรักจะขึ้นอะไรมานะคะ ตรงนี้ Wealthy man นะคะ ตัวคุณหรือคนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ อยู่กันมาตรงนี้นะคะ ก็มาเป็นคู่บุญบารมีซึ่งกันและกันนะ Distant horizon นะคะ เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาอาจจะแบบมีความแตกต่างกันนะ เรื่องราวของอายุ เรื่องราวของเชื้อชาติศาสนาระยะทางนะคะ แต่ก็เดินทางมาพบกันมาเจอกันในที่สุดนะคะ ตรงนี้ อุ้ยโต๊ะไพ่ล้ม โต๊ะไพ่ของอาจารย์ ว้าว Marriage นะคะ เป็นไพ่บทสรุปที่ดีมากนะคะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ ขอให้ได้รับพลังจากไพ่ใบนี้กันไปเลยนะคะ ขอให้ชาวธนูทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เป็นคู่กันนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ย ได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ Marriage ตรงนี้ ขอให้ได้มั่นหมายแต่งงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้เลยนะคะ ขอให้ได้รับพลังงานดีๆ ขอให้ความรักของคุณนะคะ คลี่คลายปัญหาต่างๆ แล้วก็ความรักเป็นจริงในที่สุดนะคะ ตรงนี้ เป็นบทสรุปของคุณเลยนะ ตรงนี้ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่นะคะ น้องเฟลลี่ หันหน้ามาก่อน เฟลลี่ โอ้ย เฟลลี่ โอ้โห วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แล้วก็น้องเฟลลี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ